เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกม Ragnarok Origin ครับ ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้เวลาจริงจัง gaming แบบเต็มตัวแล้วครับ ที่ใครๆหลายๆคนรอกันอยู่นะครับ ใครยังไม่ไปโหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และก็ Google Play ครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Huawei Gallery Oppo App Market และบน PC ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Ragnarok Global เลยครับผม ซึ่ง Ragnarok ภาคนี้ครับเป็นเวอร์ชันมือถือที่ดีที่สุดและรองรับภาษาไทยด้วยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเสียงทั้งหมดนะครับ มีเสียงภาษาไทยเข้ามาด้วยครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราอยากจะเป็นเสียงอะไรครับผมมีทั้งเสียงจีนอังกฤษ และก็ภาษาไทยครับ และเวอร์ชันนี้ครับมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถเล่น cross platform ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือและก็ PC สามารถเล่นเป็น ID เดียวกันได้ทั้งหมดเลยครับผม ใครที่อยากจะดาวน์โหลด PC ครับ ใครมีปัญหาในเรื่อง PC สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ครับ ตอนนี้มีการอัปเดตและวิธีแก้ไขต่างๆ นานาครับสำหรับ PC นะครับผม และ Ragnarok Origin ครับ เป็นผลงาน MMORPG ที่ดีที่สุดที่หลายคนรอคอยที่รู้จักกันมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับผม และวันนี้ผมก็เริ่มเล่นเป็นวันที่ 2 นะครับ ก็เพิ่งมาเล่นนะ วันแรกก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ก็เพิ่งได้มาเล่นแล้วก็ไต่ขึ้นมาแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนคลาสนะครับ แล้วผมก็จะแนะนำในเรื่องของกิจกรรมให้เพื่อนๆรู้ดิเอาละครับเพื่อนๆแล้วก็กิจกรรมที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในช่วง OBT หรือเปิดเซิร์ฟใหม่เนี่ยก็จะมี 5 กิจกรรมนะครับที่น่าสนใจที่สุดและผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือเพิ่มจำนวนครั้งในการเปิดกล่องสมบัตินะครับติดตามได้จะมาวันที่ 13 เมษายนนั่นเองครับกิจกรรมที่2ครับจะช่วยผู้เล่นคนอื่นเนี่ยต่อสู้ในระยะเวลากิจกรรมครับเราจะได้รับในส่วนของตัวเหรียญกิจกรรมนะครับเพิ่มขึ้น 50% นั่นเอง กิจกรรมที่3ครับก็คือกิจกรรมในการออกล่า monster เนี่ยจะเพิ่มโอกาส drop นะครับไอเทมที่เป็นในการฟื้นฟู HP และก็ SP มากขึ้นนั่นเองครับกิจกรรมที่4นะครับก็คือฟื้นคืนชีพฟรีนะครับในช่วงกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าเราจะไปตีบอสมินิหรือว่าจะตี elite boss นะครับ MVP ช่วงที่เวลาเราตายใน map นะครับเราสามารถฟื้นคืนชีพฟรีได้นะครับนี่คือช่วงกิจกรรมนะแล้วก็กิจกรรมที่5นะครับอัตราในการ drop การ์ดเพิ่มขึ้นนะครับเท่าตัวเลยนะครับผมก็คือ ปกติแล้วนะครับถ้าเรากินลูกอมเนี่ยมันก็จะการคูณอัตรา drop นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มในส่วนของการ์ด rate อีกนะครับอัตรา drop ของการ์ดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับผมและนี่คือในช่วงกิจกรรมก็คือ 5 กิจกรรม และเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดกิจกรรมที่ผมไล่มาให้กับเพื่อน
นะครับว่ากิจกรรมแรกครับผมคือกิจกรรมออนไลน์ครับถ้าเราเก็บสะสมระยะเวลาครบนะครับเราก็จะได้รับของซึ่งของผมต้องบอกไว้ว่าแต่ละวันเนี่ยถ้าเราออนไลน์ไม่ครบนะครับจะสูญเสียแบบเราจะได้ไอเทมหรือของต่างๆเนี่ยใช้แบบค่อนข้างมีประโยชน์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเซนีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับที่เราต้องใช้ประจำและใช้ทุกวันด้วย ที่สำคัญก็คือไม้บอสมินินั่นเองครับที่เราจะต้องเอาไปหักเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมให้ครบ ใน 1 วันนั่นเองครับ และก็ในส่วนของตัวเหรียญ copper นะครับตั้ง 300,000เลยนะโอ้โหถ้าใครเล่นสายที่ไปซื้อใบธาตุมาเล่นเนี่ย copper แบบค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับและก็ในช่วงเปลี่ยน high class นี่จำเป็นต้องสะสมให้เยอะๆนะครับสำหรับ high class ได้ใช้แน่นอนครับได้ใช้กันแน่นอนครับผมในส่วนอันที่2นะครับก็คือออนไลน์สะสมครับเราก็จะได้ของแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับและสิ่งที่สำคัญก็คือปีกนกนั่นเองเราจำเป็นต้องตามหาแน่นอนครับเจ้าตัวปีกนกพอฟังก์ชันมันเปิดเนี่ยโอ้โหใครๆก็ต้องรีบตามหาปีกนกแล้วนะตั๋วคูปองในการเปิดการ์ดนั่นเองครับนี่ใครก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมพยายามออนไลน์ให้ครบชั่วโมงนะครับถ้าใครออนไลน์ครบตั้งแต่วันแรกเนี่ยโอ้โหได้ไปเปิดของก่อนเพื่อนเลยนะแต่ผมยังทำไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ผมได้แค่อยู่ประมาณ6ชั่วโมงนะครับก็ของสำคัญทั้งนั้นเลยนะสำหรับกิจกรรมที่2ครับก็คืออัตราในการ drop การ์ดนั่นเองครับจะเพิ่มเท่าตัวครับระยะเวลาเนี่ยอยู่ประมาณวันที่6ถึงวันที่13นั่นเองครับ ระยะเวลาประมาณนี้ครับใครที่ต้องการอยากจะล่าการ์ดนะครับการ์ดไหนที่เราคิดว่าสายอาชีพของเรานะครับจะใช้ในจนตั้งแต่ต้นเกมจน end game นะครับเราสามารถไปหาการ์ดที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็ครอบครองการ์ดไหนที่ราคาแพงนะครับพยายามเช็คในตลาด trade ดีๆนะครับการ์ดไหนราคาแพงนี่เราต้องไปหาตัวนั้นเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมอัตรา rate drop 2 เท่าครับผมกิจกรรมต่อมาครับคือกิจกรรมช่วยเพื่อนนั่นเองครับหรือ Collaboration Battle นั่นเองครับเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจำเป็นต้องแบบว่าไปช่วยเพื่อนลงดันหรือลงกิจกรรมต่างๆครับถ้าเราไปช่วยเนี่ยเราจะได้รับตัวเหรียญอีเวนต์ครับหรือเหรียญกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ตั้ง 50% เลยนะครับเราสามารถมาอ่านเงื่อนไขได้ครับสูงสุดต่อวันเนี่ยเราสามารถสะสมได้500ต่อวันเลยนะครับแต่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราสามารถสะสมได้ 2,500 ต่อสัปดาห์ครับผมนี่นะแต้มนี้สำคัญนะครับเราสามารถนำไปซื้อของในร้านค้าแลกคะแนนได้นั่นเองครับสำคัญมากๆนะให้เพื่อนๆนะครับช่วยเพื่อนและลงกิจกรรมกับเพื่อนนะครับเราจะได้รับเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอันนี้พลาดไม่ได้นะครับยิ่งเป็นสายฟรีเนี่ยยิ่งพลาดไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่อยากเติมเยอะนะครับเราก็ต้องเก็บสะสมเหรียญพวกนี้ครับที่เป็นเหรียญกิจกรรมนะครับเหรียญฟรีที่สามารถไปพัฒนาตัวละครหรือพัฒนา CP ของเราได้นั่นเองครับกิจกรรมต่อมาครับคือกิจกรรมไล่ล่า monster และก็ส่งมอบของนะครับซึ่งถ้าเรานะครับไปไล่ล่า monster เนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมนะครับณตอนนี้เลยนะระยะเวลากิจกรรมเนี่ยวันที่ 6 ถึงวันที่ 21 นะครับเมษายนนี้ถ้าเรานะครับไปไล่ล่าหรือไปฟาร์มมอนเนี่ยเราจะได้นะครับไอเทมถ้าพูดง่ายๆก็คือไอเทม buff นั่นเองครับที่มันจะ buff เลือดที่ค่อนข้างเยอะกว่าขวด potion ปกตินะครับแล้วก็ SP ด้วยนะที่เป็น ขวดแบบพิเศษนะครับถ้าเราเก็บสะสมไว้นะครับตอนที่เราอยากจะไปฟาร์มในช่วงที่เราจะเปลี่ยนเป็น high class ก็ได้นะครับเก็บสะสมไว้ก่อนไม่เสียหายครับและของพวกนี้สามารถนำไปใช้ในการกิจกรรมต่อมาครับกิจกรรมนี้มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 21 เหมือนกันครับเป็น Formal of Valkyrie ครับผมเป็นช่วงกิจกรรมที่เราสามารถเวลาเราจะไปตีบอส MVP นะครับคนที่ชอบไปตีบอส MVP นะครับเราจะสังเกตว่าถ้าตีเราเนี่ยไม่ค่อยมีพระเราชุบไม่ค่อยทันนะครับเราจำเป็นนะครับต้องใช้กิจกรรมนี้มาช่วยครับเพราะว่าเราจะสามารถฟื้นคืนชีพฟรีนะครับผมปกติแล้วถ้าเราฟื้นคืนชีพนะครับเราจะสูญเสียค่าใช้จ่ายนะครับไปนะและก็ถ้าเป็นอยู่ในช่วงกิจกรรมเนี่ยวันที่ 6 ถึงวันที่ 21 เนี่ยเราจะฟื้นคืนชีพฟรีนั่นเองโดยไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรเลยในการฟื้นคืนชีพครับผมและกิจกรรมสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมที่นักล่ากิลนั่นเองครับใครที่ top 10 กิลในเซิร์ฟนะครับก็จะได้รางวัลหรือรับรางวัลกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งฉายานะครับอันนี้ต้องชิงสกอร์ ranking นั่นเองครับถ้าใครติดอันดับ 10 นะครับเราสามารถเช็คของรางวัลได้แบบของรางวัลนี้บอกเลยว่าโอ้โห โคตรดีเลยนะครับถ้าเราได้นะครับกิลเราก็จะได้ของต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ blue card นะครับแบบผูกมัดด้วยโอ้โหที่กล่องนี้แบบโคตรดีนะครับเราสามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับมี diamond 1,600 ถ้ากิลเราได้ติดอันดับนะครับแล้วก็ได้กล่องพวกนี้ไปก็สามารถนำเพชรต่างๆไปแจกจ่ายนะครับไปแจกจ่ายเป็นกล่องของขวัญให้กับเพื่อนๆในกิลของเราได้นั่นเองครับอันนี้ก็คือกิลของแต่ละคนนะครับก็ต้องช่วยกันอัพ boost พลังต่างๆนะครับเพื่อให้ติดอันดับ ranking นั่นเองครับ แล้วก็ในช่วงระยะของเวลาอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการแข่งขันกิลนะครับก็กิลแต่ละกิลเนี่ยก็ต้องไปแข่งขันเพื่อช่วงชิงคะแนนสกอร์นะครับเพื่อที่จะเอามาสะสมในการชิงอันดับนั่นเองครับโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่ผมนำมาฝากให้กับเพื่อนและทีนี้เราไปดูระบบคร่าวๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้ผมสำหรับ EP นี้ครับผมเอาไว้เป็น EP ที่1นะครับก็จะเป็น EP แนะนำละกันในเรื่องของระบบนะครับเพื่อนหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละที่เคยเล่นมานะครับแต่ว่าผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด หรือยังไม่ได้เล่นนะครับหรืออยากจะเล่นหรือไม่มีอะไรที่แบบเอ้ยช่วงแรกเราจะทำอะไรก่อนดีนะครับช่วงแรกหรืออะไรต่างๆนานาครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูก่อนในเรื่องของแฟชั่นกันก่อนครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงแฟชั่นดีกว่าครับโอ้โห แฟชั่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับโอ้โหอยากจะเสียแมวมากครับแต่120แมวนะครับต่อ1ตัว <laughs> ในการสุ่มแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นในส่วนของ แฟชั่นสงกรานต์นะครับโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะก็ถ้าใครมีตั๋วนะครับสำหรับโค้ดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับโค้ดของ ROO ทุกโค้ดนะครับถ้าเราใส่ไปเราจะได้ตั๋วต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วแฟชั่นด้วยเราก็จะได้เอามาสุ่มฟรีนะครับเพื่อหาแฟชั่นเนาะก็จะมีคำอธิษฐานด้วยนะครับและก็อัตรานะครับอัตราในการ drop เราก็มาอ่านได้นะครับ ถ้าใครนะครับก็ดวงดีไปก็ติดอยู่ในประมาณ 4 เปอร์นะครับแต่ 4 เปอร์เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเกือบหมดแล้วนะ4 เปอร์นะครับแต่ 1%เนี่ยก็ถ้าใครนะครับมีทุนทรัพย์ต่างๆเพื่อนๆก็เปิดกันได้นะครับแต่ผมก็อยากเปิด120 แมวนะครับเปิดให้หน่อยละกันโอ้โห เอาละครับต่อมานะครับเราไปดูระบบของ skill แล้วกันครับระบบของ skill เนี่ยระบบของ skill เนี่ยผมจะพูดกับแบบคร่าวๆผมจะไม่พูดในเรื่องของสายอาชีพนะผมคิดว่าสายอาชีพแต่ละสายเนี่ยเพื่อนๆน่าจะไปศึกษากันแล้วแหละนะครับหรือถ้าใครอยากจะเล่น Knight นะครับในส่วนของ Knight คริหรือ Knight หอกนะครับเพื่อนๆก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะผมก็ทำในส่วนของอาชีพ Knight ไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนเปิดจริงเนี่ยผมเล่น ID นี้เป็น trap เฉยๆนะครับผมต้องการที่จะเอา trap เนี่ยไป boost level นะครับเพราะมันฟาร์มง่ายนั่นเองครับก็ไปเปลี่ยน high class ตอนเลเวล70 เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเป็น Knight แนะนำในเรื่องของ skill เนี่ยเราสามารถรีนะครับรี skill point เนี่ยได้ 3 ครั้งเลยครับเราสามารถรีฟรีได้นะถ้าใครใช้หมด 3 ครั้งนะครับเราจะต้องได้ใช้ไอเทมในการรีนะครับหรือจะต้องใช้เซนีซื้อหรือเพชรซื้อนั่นเองครับที่จะเอามารีในตัวแต้ม skill point นั่นเองครับแต่เราเนี่ยสามารถรีฟรีได้ครับ3 ครั้ง และอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนของค่า status ต่างๆครับผมค่า status เนี่ยเราก็สามารถนะครับรีได้ 3 ครั้งเหมือนกันครับแต่ถ้าใครนะครับรีหมดครบ 3 ครั้งแล้วนะครับเราก็ต้องได้ไปซื้อของมารีอีกนะครับหรือเราจะไปที่แมวซื้อก็ได้นะครับหรือเพชรซื้อก็ได้ตรงนี้นะเรากดเข้ามาตรงนี้ครับนี่100 เพชรนะครับก็ใช้รีผมคิดว่า 100 เพชรช่วงแรกเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาของเพื่อนนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมีการแจกเพชรในกิลในอะไรค่อนข้างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับพอฟังก์ชันที่2ครับเป็นฟังก์ชันในการจัดเซต skill นะครับอันแรกเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราจะทำการแบบ manual นะครับช่องแรกก็คือการจัด skill แบบ manual ว่าเราจะเอา skill ไหนเข้าไปอยู่ในช่องไหนนะครับช่องแต่ละช่องนะเราสามารถพลิกช่องตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอา skill ไหนไปใส่ช่องไหนอันนี้ก็คือ manual แต่อันที่2เนี่ยก็คือการตั้งแบบ auto นั่นเองครับเราจะปล่อย auto เนี่ยเราก็ต้องมา set skill นี้ดีๆนะครับแล้วก็การใช้ skill เนี่ยการใช้ skill ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น auto mode เนี่ยก็คือมันจะวิ่งตีเลยนะครับมันจะวิ่งใส่ skill เลยนะพอเรากดอย่างนี้ครับผมมันจะวิ่งใส่อย่างนี้แต่ถ้าเรานะครับกดตรงบางส่วนเนี่ยมันจะยืนนะครับผมมันจะยืนใช้ skill นะมันจะไม่วิ่งไปไหนนะครับอันนี้ก็คือเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการฟาร์มมอนที่แบบว่าอยู่นิ่งๆนะครับมอนที่แบบว่าไม่ได้วิ่งไปไหนนะก็เหมาะมากนะครับสำหรับการวาง skill แบบบางส่วนอย่างนี้นะครับเราก็ติ๊กมอนเลยนะครับว่าเราอยากตีตัวไหน ก็ประมาณนี้ครับผมหรือเราจะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะ ระบบที่3นะครับระบบที่น่าสนใจที่สุดก็คือระบบการสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับถ้าเราดูสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ละสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคลาสออกมาครับ B class C class B class A นะครับแล้วก็ class S นะครับ class S เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสัตว์แดงนะครับสัตว์แดงเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ต้อง 1 ดวงดีนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีก็คือ 1 ดวงดี 2 ก็คือถ้าเป็นสายเติมนะครับ ก็สามารถครอบครองได้นะครับ แต่การครอบครองเนี่ยต้องถามว่าครอบครอง 1 ตัวยังไม่พอครับ ยังไม่เก่งพอนะครับในระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องจำเป็นต้องครอบครองให้ได้หลายตัวที่สุดเพื่อที่จะเอามาทำการ awake หรืออัพขั้นให้มันนั่นเองครับนี่นะในการ evo ขึ้นแต่ละชิ้นนะครับ เราจำเป็นต้องได้ตัวซ้ำเพื่อได้จิ๊กซอว์นะครับ ถ้าเราได้ตัวซ้ำมาเนี่ยเราก็จะได้จิ๊กซอว์มันเพื่อปลดล็อกต่างๆนะครับ ปลดล็อก skill ต่างๆนะไม่ใช่ว่าเราได้แค่ 1 ตัวนะครับ skill ต่างๆ ไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะใช้แค่ skill พิเศษของมันแค่นั้นเองนะครับ แต่ skill พวกนี้มันจะไม่ได้ใช้นั่นเองครับ คือ skill พวกนี้ก็คือเป็นค่า passive ของตัวสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับ passive แบบค่าสถานะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ความเก่งความต่างของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับ เราสามารถไปเปิดกาชาได้นะครับ ซึ่งกาชานี่ต้องบอกเลยว่าตั๋วเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครนะครับใส่โค้ด Ragnarok Origin นะครับ ถ้าใครใส่โค้ดเนี่ยโค้ดที่ทางเกมแจกเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ผมจะ พยายามยัดเข้าไปในใต้คลิปละกัน ถ้าใครอยากจะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ คือเขาจะชอบแจกตั๋วนะครับ เพื่อให้เรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงนะ การสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็ต้องตั้งแบบว่าอธิษฐานให้ด้วยนะครับมันถึงจะออกแบบตัวดีๆ ให้กับเรานะครับ ที่เราต้องการรายงานการปรารถนานะครับ เราต้องติ๊กเลือกตัวสัตว์เลี้ยงที่เรา คิดว่าจะใช้งานนะครับ แล้วก็คิดว่าจะต้อง awake มันตลอดเวลาเลยนะครับผมนี่นะแล้วก็ตัว Legendary Summon นะครับก็คือสุ่มหาสัตว์แดงนั่นเองครับ เราสามารถดูอัตรา rate ได้นะครับ สัตว์แดงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1%นะครับสัตว์ A เนี่ยอยู่ที่ 2.95%นั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครดวงดีก็สามารถได้สัตว์แดงหรือสัตว์ S นั่นเองครับ ถ้าใครได้มานี่แบบว่า คือถ้าใครได้สัตว์แดงนะครับ หรือระดับ S มาเนี่ยคือจะง่ายต่อชีวิตมากๆครับ ทั้งฟาร์มทั้งอะไรต่างๆนานา คือมันง่ายไปหมดเลยครับชีวิตนี้ อันนี้ผมบอกตรงๆครับ คือมันจะง่ายมาก แล้วถ้าใครนะครับได้ตรงสายด้วยนะ คือถ้าใครได้สัตว์เลี้ยงที่แบบตรงสายนะครับ ผมบอกเลยว่า โคตรง่ายเลยครับ โคตรง่าย แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายครับ ลง PVP ก็ง่ายนะครับ แล้วเราสามารถนะครับเอาแต้มที่เราสุ่มแต่ละรอบเนี่ยมาทำการแลกตัวสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้สัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ ไปครอบครองนะ ก็มีเจ้าตัวไฟด้วยนะครับนี่นะตัวนี้นะก็เป็นตัวที่นิยมนะครับของเพื่อนๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Son of the Earth นะครับเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการลง PVP นะถ้าใครชอบแบบสาย PVP นะครับหรือตัวนี้คือมันมีประโยชน์มากครับทั้ง PVE แล้วก็ PVP นะ PVP มันก็สามารถเอาไปลงได้นะครับ ก็วิ่งหนีอย่างเงี้ยครับมันก็จะเพิ่มเกราะให้กับเรานะครับ เราก็อาจจะรอดใน PVP ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะ ก็สามารถไปครอบครองได้นะครับ เอาแต้มสุ่มตัวนี้ครับมาแลกเลยนะครับผมโอเค ผมก็ยังไม่แลกนะ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไว้เล่นละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เล่นรอละกัน ตั๋วสุ่มต่างๆนะครับ เราก็จะได้ตัวซ้ำเนี่ยตัวซ้ำเนี่ยมันก็จะได้จิ๊กซอว์มาครบจำนวนนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อก skill ต่างๆ ได้
ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครได้สัตว์ที่เป็นระดับ C ระดับ B เนี่ยไม่ต้องเสียดายนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆควรที่จะดีใจนะ เราจำเป็นต้องได้ใช้แน่นอนครับ ยิ่งระดับ C เนี่ยได้ใช้แน่นอน ระดับ C เนี่ยยิ่งเราได้เยอะๆนะครับ ยิ่งปลดล็อกเยอะๆเนี่ยตัวมันเก่งอยู่แล้วนะ แต่เราจะนำมาตั้งเข้าทีมครับตอนเลเวล 55 นะ เราจะเอามาเข้าเป็นในทีม Assist นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ค่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยซึ่งมันปลดล็อกต่างๆเนี่ยจะทำให้ตัวเราได้ค่า CP ค่อนข้างเยอะขึ้นเหมือนกันครับผม แต่ถ้าเราใส่ตัว B เนี่ยตัว B เราค่อนข้างที่จะได้ตัวซ้ำยากนะครับ มันก็จะปลดล็อก skill เนี่ยน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับ C เนี่ยควรที่จะนำมาตั้งเข้ามาอยู่ในระบบของ Assist นั่นเองครับจะทำให้เราแบบมีค่าสถานะหรือ CP เพิ่มขึ้นเยอะนั่นเองครับ ระบบต่างๆค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ยศด้วยนะครับยศเนี่ยเราต้องลงหอคอยนะครับ เราก็ต้องไปหาหอคอยเพื่อที่จะไปหาตาเลื่อนยศนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม CP ให้เราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่นี่ก็เยอะมากนะครับ ตามกิจกรรมเลยนะครับ ถ้าใครมีงบมีอะไรต่างๆนานาก็สามารถไปซื้อแล้วก็เอามาใส่เอามาขี่ได้ก็จะสามารถเพิ่ม CP ได้ ประดับนะครับ ประดับเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้ประดับแล้วไม่อยากใส่เราก็เอามายัดคัมภีร์นะครับยัดคัมภีร์เราจะได้ค่าสถานะตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แต่ละเลเวลไปนะ ถ้าผมอัพให้ถึงเลเวล3เนี่ยผมก็จะได้อย่างนี้นะครับ1เปอร์นะครับ P Attack แล้วก็ M Attack 1เปอร์เหมือนกันครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ระบบนี้ก็จะช่วยให้เราเก่งขึ้นได้เหมือนกันครับ ระบบกิลนะครับก็จะเป็นระบบที่แบบดีมากนะครับ มีการแบบ guild bonus เนี่ยมีการแจกอังเปานะครับผมใครที่ทำภารกิจหรือทำ quest ต่างๆนะครับ ผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถแจกนะครับของขวัญให้กับเพื่อนๆในกิลด์ได้ทุกคนก็จะสามารถสุ่มหรือรับได้นะครับผมก็เยอะแยะมากมายครับกิจกรรมในช่วงค่ำกลางคืนเนี่ยก็ไปทานอาหารกับเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เน้นหนึ่งก็คือ community นะครับอันนี้ถ้าใครชอบ community นะจะค่อนข้างชอบนะครับแต่ถ้าใครชอบฟาร์มจะไม่ค่อยอินกับเกมนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มีเราจะมี 150 นาทีต่อวันนะครับในการฟาร์มเราถึงจะได้ EP ที่ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะได้ EP เยอะกว่าปกตินั่นเองครับถ้าใครชอบแบบสายฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเนี่ย น่าจะไม่อินสำหรับภาคนี้นะครับเพราะภาคนี้ได้แค่150 นาทีครับแต่ถ้าใครจะไปปล่อยฟาร์มนะครับไปปล่อยฟาร์มก็ได้นะเนี่ยเราก็ได้ของเหมือนกันครับผมเนี่ยเราก็ได้ของเหมือนกันแต่ EP เห็นไหมมันก็จะเป็นคูณ1นะครับถ้าหมดเวลา150 นาทีแต่ไอเทมมันก็ drop นะนี่เห็นไหมไอเทมก็ drop เหมือนกันนะครับแต่มันจะ drop น้อยมากๆมันจะไม่คุ้มกับแบบว่าค่าไฟของเรานะครับ โอเคระบบทางด้านขวาเนี่ยก็คือระบบในการเก็บค่า Active นะครับค่า Active เนี่ยเราได้จาก quest ประจำวันนะครับถ้าใครเล่นมาเราก็จะได้ตั๋วในการลงต่อวันนะครับนี่ถ้าเลเวล45ก็ได้80ตั๋วนะครับเลเวล30 60 ตั๋ว
ตั๋วแต่ละตั๋วเนี่ยก็เลือกลงดีๆนะครับ เราต้องเลือกตาตรงนี้ด้วยนะ ตา Emblem นะครับ Emblem เนี่ยเป็นตาที่เราต้องเก็บสะสมให้ครบ 1 สัปดาห์นะครับ ก่อนวันอาทิตย์เนี่ยเราต้องเก็บสะสมให้ได้อย่างละ 5 ตั๋วนะครับอย่างละ 5 ชิ้นนะ ก็พยายามเก็บให้ครบนะครับ ทุกตั๋วเลยนะทุกอย่างเลยนะครับ ทุกตาเลยให้ครบ 5 ชิ้นนะครับผมเราถึงจะมีสิทธิ์ในการซื้อตั๋วไปลงนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดทุกๆวันอาทิตย์ 2 ทุ่มนะครับ เราก็จะไปลงล่าตั๋วเราก็จะต้องเอาไปแลกตั๋วแล้วก็เข้างานนะครับ งานเนี่ยมันจะได้เบสทั้งเบส EP แล้วก็ได้ของต่างๆนะครับ เยอะมากไปเต้นรำกับ NPC อะไรแบบนี้ครับ คือมันเป็นอะไรที่กิจกรรมดีมากครับสำหรับ Emblem นะครับ ก็พยายามนะครับ เวลาเราลง daily เนี่ยมันจะมีตานะครับ ตานะมันจะมีตาแต่ละ quest นะครับ ให้เราเลือกลงดีๆนะครับ เลือกลงแล้วก็สะสมตรานะครับสำหรับต่อมาผมจะพาเพื่อนไปดูระบบตลาดนะครับ ระบบตลาดเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ไม่สามารถเทรดขายเงิน M หรือเงินเซนีนอกได้นะครับ เพราะว่าของที่เราได้มาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องขายผ่าน NPC นะครับ NPC เป็นพ่อค้าก่อนนะ NPC จะรับซื้อจากเรานะครับ แล้ว NPC ก็จะเอาไปตั้งขายเองนะครับ เราไม่สามารถมาตั้งขายเองได้ตรงนี้นะ ถ้าเรามีอย่างนี้ครับ เราขายปุ๊บก็จะเป็นเงินเซนีเข้ากระเป๋าเลยเราเลยเรียบร้อยอัตโนมัตินะครับ จะไม่ได้แบบว่ามาตั้งขายตั้งราคาเทรดกันนะครับสำหรับตลาดเทรดเกมนี้นะ ก็เพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็อกหักกันไปนะสำหรับสายทำเงินนะครับ สายหาเงินเนาะสำหรับแผงลอยนะครับแผงลอยเนี่ยเราสามารถตั้งราคาได้ครับ แผงลอยนะ แผงลอยก็จะเป็นในส่วนของพวกวัตถุดิบซะส่วนใหญ่นะครับ เอ้ยผมซื้อดีกว่า ผมจะเอาไปทำไอ้เนี่ย ผมจะไปทำของเลเวล40ครับผม มีเท่าไหร่ผมซื้อให้หมดอ่ะ มีซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนนะครับ <laughs> กลัวไม่ได้ซื้อนะ เพิ่งมีคนขาย โอเค ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ในระบบของไอเทมนะครับ ไอเทมเนี่ยขึ้นอยู่กับเราหาครับ มันจะมีอยู่การอยู่หาอยู่ 2 ชนิดนะครับ ชนิดแรกเนี่ยก็คือการไปฟาร์มกับ monster ครับ ให้เรากดเข้ามาที่ตรงไกด์นะครับ แล้วก็เลือก monster ว่า monster ตัวไหนเนี่ยมัน drop ของอะไรนะครับผมนี่ให้เราเช็คดูดีๆก็ได้นะครับ ตามเลเวลที่เราถนัดนะครับผมนี่นะแล้วของแต่ละของเนี่ยมันก็จะมีของที่มีรูกับไม่มีรูนะครับ ของที่ไม่มีรูเนี่ยมันจะเป็นวงเล็บศูนย์อย่างนี้ครับ ของที่ไม่มีรูก็คือไม่สามารถใส่การ์ดได้นะครับ ของที่มีรูก็คือจะเป็นวงเล็บ1แบบนี้ครับ เราจะสามารถยัดการ์ดเข้าไปในปรับหรือ accessory ของเราได้นั่นเองครับ เราก็เลือกดูดีๆนะครับหรือเราเนี่ยจะสามารถแลกได้นะครับเราแลกได้นะสำหรับประดับนะครับแลกได้แต่มันไม่มีรูนั่นเองครับแลกได้ที่ไหนครับ มันก็คือแบบเป็นกล่องนี้แหละแลกได้ที่ shop ตรงนี้ครับ shop แลกคะแนนหรือแลกแต้มนั่นเองครับนี่เราซื้อเลยนะ มันจะปลดล็อกแต่เลเวล25นะครับแล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งก็คือเลเวล45นะครับเราสามารถมาซื้อตรงนี้เพื่อเอาประดับไปใส่ก่อนได้นะครับ ถ้าเลเวลเราถึงนะแต่ถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้ครับ เราก็ไปฟาร์มตามมอนให้มัน drop ให้ได้นะครับ ถ้ามัน drop เราค่อยเอาประดับมาใส่อะไรแบบนี้ครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะของเกมนี้นะครับหรือแล้วก็เป็นภาคนี้นะเพื่อนๆก็
พิจารณาเอาเองนะครับสำหรับภาคนี้นะก็ผมถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างภาพสวยแหละนะครับถ้าใครอยากจะเล่นแบบเพลินๆกับเพื่อนนะครับบางคนอาจจะจริงจังนะครับไปทำ guild war กับเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อชิงอันดับกิลด์อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเกมก็ มาในแนวสายทุกสายอยู่แล้วนะครับสำหรับ RO เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีนะครับเล่นได้ทั้งหมดครับไม่ต้องไปซีเรียสครับไม่ต้องไปซีเรียสสายฟรีก็เล่นได้เหมือนกันครับผมเก่งไม่เก่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับว่าสายฟรีไม่สามารถสู้สายเติมได้อยู่แล้วนะครับ
เอาละครับสุดท้ายท้ายสุดครับขอย้ำและก็ย้ำให้กับเพื่อนครับในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมมีอยู่ 5 ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น App Store Google Play Huawei App Gallery แล้วก็ Apple App Market นะครับแล้วก็ PC ทั้งหมดนี้นะครับคือช่องทางในการดาวน์โหลดของเกม ROO หรือ Ragnarok Origin นั่นเองครับ
เป็นเรื่องปกตินะโอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปเจอกันใหม่ใน EP ที่ 2 ครับ EP แรกจบแค่นี้ครับไปก่อนครับ